มึงจะเอาลงไหม
ไม่เอา
ฮะมึงจะเอาลงไหม
ไม่
ฮะหนูทำหนูทำ
ไปไหนแม่
มึงเห็นรถกูไหมล่ะเทล รถกูไปไหนวะ
ฮะ แกไปจอดเนี่ยผมจะรู้ไงเอ้า
กูให้มึงล้างอ่ะกูก็จอดอยู่ตรงนี้
ให้ผมล้าง
เออ
ผมก็จอดไว้แล้วมันไปไหนอะ
อ่ะกูถามมึงมึงจะมาย้อนถามกูทำไม
ไม่แล้วแม่มัน ถามผมทำไมผมไม่รู้ ล้างก็จอดไว้ใครขี่ไปกันจะรู้ไงพี่นันยืมไปมั้ย
มึงจะไปสวนเนี่ยโหเอาดีๆ
ไม่รู้
พี่นันเขายืมอะไรเขาอยู่ในห้อง
ไหน
กูจอดไว้ตรงเนี้ยเนี่ย
จอดไว้ตรงนี้มันก็อยู่อยู่ตรงนู้นดิ
อยู่จอดตรงนี้จะไปอยู่ตรงโน้นยังไงอะ มึงไปไว้ไหนเอาดีๆกูจะไปสวนเนี่ยไอ้ห่า
ไม่รู้ไม่รู้ รถแกมันจะไปรู้ได้ไงอะ
มึงเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ถามอะไรเนี่ยไม่รู้สักอย่างเลยนั่งอย่าให้กูจับได้นะ
ให้ผมล้างแล้วผมจะไปรู้ได้ไงล่ะแกเลยโอ้
ก็อยู่ข้างนอกคนเดียวมึงจะมาถามอะไรเนี่ยไม่รู้ไม่รู้
แม่ ไอ้ต้นไม้นี่ยังไงเนี่ยแกจะ เลื่อยออกเลยเปล่า
มันตายก็ต้องโค่นออกก็สิ
ฮะ
มันตายต้องโค่นออก
หนูมันก็แตกกันนะ แตกสีเขียวชะอุ่มเลย
ไอเทลไอเทล
แตกเขียวเลยแกจะโค่นทำไม
ไอเทล รู้หรือยังใคร ใคร ฮะ ใคร
เออ
ฮะ ยังไม่พูดใคร
หนูไม่รู้
หนูไม่รู้หนูไม่รู้หนูไม่รู้หนูทำหนูทำหนูไม่รู้
หนูไม่รู้
ไอ้หนูตัวนี้เนี่ยมันมันสำคัญ
มันขึ้นไปเอง รถแกมันดีดมันขึ้นไปเอง
ให้ไว
อะไร
ให้ไว
ไม่เอาว่ารถแม่แม่ก็ลงมาเองเต้
ให้ไวเลย มึงจะลงไหม
ไม่เอา
ฮะมึงจะลงไหม
ไม่
ฮะ
ไม่ลง
มึงจะอยู่วัดแล้วมึงจะกลับบ้าน
อยู่บ้าน
ฮะ กูให้มึงเลือกมึงจะไปบ้านมึงหรือมึงจะอยู่วัด
ไม่เอา ไม่รถแกแกก็ลงเอาเองมันเกี่ยวแล้วครับผมมา
มึงเอาขึ้นไปทำไมฮะ
แกเอาลงเอง
มึงเอาขึ้นไปทำไม
ลงเองเลย
ให้ไวให้ไว
ไม่เอาอะ
ให้ไว สรรหาอีกแล้ว